เด้อค่ะ กินข้าวกับ Maewhan เด้อ มื้อนี้ Maewhan ออกนอกสถานที่เนาะค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งเนาะ ปลาเผาพี่น้อง คอหมูย่างเนาะค่ะ มีน้ำจิ้มแซ่บๆเนาะพี่น้อง ค่ะ โอ้ ตำบักหุ่งน่ากินขนาดเลยเนาะ ปลาเผาเนาะ ปอกเปลือกมาให้พร้อมเนาะ <laughs> ตัวบักใหญ่เลยเนาะ ค่ะ แล้วคอหมูย่างเนาะค่ะพี่น้อง คอหมูย่างเนาะนะคะ มานอกสถานที่เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็มีข้าวเนาะ ข้าวเหนียวเนาะค่ะ ตาแซ่บตาแซ่บนะคะ มาเด้อค่ะพี่น้องเนาะ เนาะ คอหมูย่างนะคะ ส้มตำนะคะ ส้มตำ
เพราะฉะนั้นบริษัทเราเปิด 24 ชั่วโมงนะ พี่ 7 วันต่อสัปดาห์ คุณได้บอกเขาหรือเปล่าก่อนที่เข้ามาว่า คือธุรกิจเราก็ต้องเข้าใจ
มีผักเนาะ ก็ขนมจีนนะคะ มันเป็นชุดเนาะพี่น้อง ปลาเผาเป็นชุดเลยนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มแล้วก็คอหมูย่างเนาะ มาเด้อค่ะ มาเด้อ กินนำกันเนาะ นะคะ ปลาเผาตัวบักใหญ่เนาะ กินหมดบ่น้อนะคะ ตัวบักใหญ่เลยเนาะค่ะ